รองศาสตราจารย์ดรษัทธลัมนะครับธรรมบุษดีนะครับเป็นกรรมการประกันสังคมสัดส่วนผู้ประกันตนนะครับอยู่ในสายนะสวัสดีครับอาจารย์ษัทธลัมครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่ะ
อืมอาจารย์นี่อยู่อยู่ประกันสังคมก้าวหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นทีมประกันสังคมก้าวหน้าบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งปี หกหก ครับผม
อ่า
ครับนะเอ๊ะอันนี้นี่ครบวาระสองปีแล้วถูกไหมอาจารย์
อ่าอ่า
จะคือเราเข้ารับตำแหน่งเดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด เนาะนะครับ ก็จะหมดวาระในอีกในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าครับผม
อ๋อ
ครับผม
อ๋อนะฮะ
อ้าวแล้วแล้วไอ้ระเบียบที่ทำประชา
ครับ
เออ
พิจารณ์อะไรเนี่ยมันจะมันมันมันจะทันเหรอ
ก็ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็มีการรักษาการครับ แต่ว่าเราเราก็พยายามยืนยันว่ามันควรจะใช้ระเบียบเก่าเนาะ
อ๋อ
มันไม่ควรที่จะมาเร่งรัดอะไรกันในช่วงนี้ มันมีความแปลกๆอยู่ที่ทางสำนักงานยืนยันว่าจะเร่งรัดให้ทันในสมัยที่รัฐมนตรีตรีนุชนะครับเป็น
อืม
ครับ
เป็นรัฐมนตรีรักษาการ ซึ่งเราเห็นว่ามันมีความแปลกๆอยู่ครับ
อ๋อซึ่งอาจารย์เสนอว่าให้ให้ชะลอไปก่อน
อืม
คือผมคิดว่าควรจะมีการเลือกตั้งไวทันที แต่ว่าให้ใช้ระเบียบเก่านะครับ เพราะระเบียบเก่าเพิ่ง
ครับ
อ๋อใช้ระเบียบเก่า
ใช้มาแค่ครั้งเดียวเอง
อ๋อครับครับ
นะครับ ครับมันมีเหตุผล
ก็คือก็คือไอไอสัดส่วนหนึ่งคนเอ่อเลือกเจ็ดคนเนี่ยนะ
ใช่ครับ หนึ่งเลือกเจ็ด เพราะว่าตัวนี้ก็เพิ่งใช้มาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนี่เอง ใช้มาครั้งเดียวแล้วเราก็เห็นถึงการพยายามถึงการปฏิรูปการเปิดเผยโปร่งใสอะไรต่างๆมากขึ้นวันดีคืนดีอยู่ๆจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนกติกาเพื่อสลายทีมแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติอะไรต่างๆที่นอกเหนือจากอำนาจพระราชบัญญัติกำหนดไว้ครับอืม
ครับ อืม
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 แต่ก็บางคนเขาบอกว่ามันขัดหลักว่าหนึ่งเลือกเจ็ดมันควรจะหนึ่งต่อหนึ่งอ่า
เออมันควรจะมาวันวันแมนวันบอร์ดหรือเปล่าอย่างเงี้ยอาจารย์
อ๋อ มันไม่ใช่ one man one vote ครับ หมายถึงว่า
ครับ
หนึ่งคนเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์เลือกเจ็ดเพราะบอร์ดมีเจ็ดคนก็เหมือนกับ
อืม
อืม
การเลือกเทศบาลสมาชิกเทศบาลอะไรต่างๆไอ้การที่
เออเขาก็ใช้เขาก็ใช้ลักษณะแบบเดียวกันถูกไหมฮะอืม
บอร์ด ใช่การการที่ผู้ประกันตนหนึ่งคนเนี่ยเดิมเลือกเจ็ดและเลือกได้หนึ่งเนี่ยผมต้องบอกว่ามันมีอยู่ในในระบบพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนาะหรือไม่ก็ตอนที่ชิลีตอนที่ชิลีปฏิวัติและเผด็จการขึ้นมาเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ได้
อืม
popular vote ได้รับ
ครับ
การสนับสนุนที่มากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือความความพยายามที่ไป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 ดูได้เลยนะครับ
อืม
ในพรรคคอมมิวนิสต์จีนยุคเหมาเจ๋อตงเขาก็เลือกกันแบบนี้นะครับ
อืมอืมอืม
คือ
อืมอืม
ป้องกันไม่ให้ไม่ให้มีใครที่มีคะแนนความนิยมเกินหน้าเกินตาของระบบราชการที่วางไว้อยู่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่
อืม
อืม
เกิดขึ้นครับผม
อืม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 
อืมแต่แต่ทีนี้อาจารย์มองว่าเอ่อไอไอไอสมมุติว่าเป็นบอร์ดเจ็ดคนเนี่ยแต่ว่าไอไอการเลือกรอบที่แล้วที่ผมจำความได้เนี่ยผมก็ในฐานะผู้ประกันตนกันเนี่ยนะผมก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยทำไมต้องไปลงทะเบียนแล้วมันก็ทำให้ไอ้ยอดการลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์เนี่ยมันน้อยเพราะว่ามันไม่ได้
เออ น้อย
อืม
ประชาสัมพันธ์อ่ะ คือถ้ามันจะต้องทำอย่างนี้กันมันต้องประชาสัมพันธ์ทั้งประเทศ
ใช่
แล้วก็ให้ไม่เห็นจำเป็นต้องไปลงทะเบียนเลยอาจารย์คิดคิดเหมือนผมไหม
ครับ ครับคือคำอธิบายของเขาคือบอกว่าประกันสังคมเนี่ยพยายามที่จะประหยัดงบประมาณการเลือกตั้งเพราะว่า
อืม
มันเป็นการเลือกตั้งสเกลใหญ่ทั้งประเทศถ้าสามารถมาลงทะเบียนก็จะสามารถกรองคนที่สนใจได้แล้วก็เตรียมพิมพ์บัตรเตรียมอะไร
อืม
อืมอืมอืม
ต่างๆเตรียมคูหาอะไรต่างๆได้ก็จะประหยัดงบไป มากมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมพวกผมก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าคุณไม่ต้องมาเสียดายงบประมาณกับการจัดการเลือกตั้งหรอกคุณใช้งบประมาณไปอย่างอื่นที่มันไม่สมเหตุสมผล
ถูกถูก
ใช่ครับ
เยอะแยะ
ถูกถูก
จากปฏิทินจากการลงทุนการดูงานอะไรต่างๆงบ
โอ้
อืมอืม
ดูงานที่พวกเราตัดไปเนี่ยห้าสิบล้านบาทต่อปีนะครับ เนี่ย
อืม
อืม
แต่ว่าไอ้งบประมาณที่ใช้ในการจัดการเลือกตั้งที่ให้คนยี่สิบล้านคนเนี่ยผมให้เต็มที่ไม่ไม่เกินร้อยล้านไม่ไม่เกินร้อยล้านบาทแต่ว่า
อืม ไม่แล้วจริง
อืม
ถ้ามันสามารถ
มันไม่จำเป็นต้องไปเข้าคูหาก็ได้สมัยนี้มันก็เลือกผ่านไอออนไลน์ก็ได้เนาะ
เออมัน มันใช้มันใช้กระบวนการอื่นได้นอกจากการกาบัตรถูกไหมอาจารย์
ใช่ มีมีกระบวนการอื่นว่าจริงๆแล้วต่อให้ใช้เป็นแบบอ่าแบบอ่า tradition เนาะแบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็ว่าไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเยอะขนาดนั้น นะครับถ้าเทียบกับอ่าเทียบกับผลประโยชน์ของกองทุนประกันสังคมที่เรา
อืม
โอ้โห
อยากให้อยากให้คนมีส่วนร่วม
มหาศาล
อ่า
กันมากขึ้นครับผม
เพราะอย่างคราวที่แล้วเนาะอาจารย์ยี่เอ่อคนเป็นสมาชิกประกันสังคมเนี่ยนะยี่สิบสี่ล้านคนนะผมจำไม่ผิด
อืม
เอ่อแต่ไปลงคะแนนแปดแสนเก้าเอง
ครับ ใช่อ่า
ไอ้ไปลงทะเบียนแปดแสนเก้าแล้วไปโหวตอ่ะแสนกว่าเองแสน
ใช่ครับคือจริงๆแล้ว ครับ
อืม
แปดเอง
ครับ อ่าคือก็อาจจะต้องกรองเพราะว่าในยี่สิบสี่ล้านคนก็อาจจะไม่ได้มีเป็นทุกท่านที่มีสิทธิ์เนาะเพราะว่าต้องมีการ
อ่า
อืมใช่ครับ
สมทบต่อเนื่องแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่การไปลงทะเบียนประมาณ แปดเก้า แสนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยแต่ผมต้องย้ำนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นการเปิดเปิดกล่องดำขึ้นมาก็คืออย่างน้อยเนี่ย
อืม อ่าเข้าใจ
อืมครั้งแรก
แต่ก่อนเนี่ย
เขาเรียกอะไรเปิดกล่องแพนโดล่า
มันเป็น ใช่เป็นการเปิดกล่องแพนโดราเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นการสรรหากันเองเงียบๆอันนี้อย่างน้อยเนี่ยเรากลายเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทำให้คนหลักแสนคนได้มีส่วนร่วมเรื่อง
<laughs>
อืมอืมอืม
นี้ซึ่งเราอยากให้มันพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้มีการแก้ไขระเบียบเลือกตั้งให้กระบวนการทุกอย่างมันมันมันแย่ลงในแง่ของการมีส่วน
ครับ
อืม
ร่วมนะ
อืมแต่ผมเห็นอาจารย์ก็เอ่อทางกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าก็มีข้อเสนอเรื่องบอร์ดใหม่นี่เห็นว่าจะเหลือสิบสามคนแล้วดำรงตำแหน่งสี่ปีเหรอ
อืมอืม เออ
ใช่ครับคือเดิมทีมียี่สิบเอ็ดคนนะครับก็คือนายจ้างเจ็ดลูกจ้างเจ็ดแล้วก็รัฐบาลเจ็ดรวมเป็นยี่สิบเอ็ดคนซึ่ง
อ่า
เจ็ดเจ็ด
ครับ
ผมต้องบอกว่า
เจ็ดอ่า
เจ็ด ยี่สิบเอ็ดคนและบวกที่ปรึกษาที่เขามานั่งอีกเจ็ดและข้าราชการนั่งอยู่เนี่ยกลายเป็นว่านั่งใน บอร์ดเนี่ยประมาณสี่สิบคนในการประชุมซึ่งผมคิดว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันก็เปิดมันเปิดโอกาสให้เกิดการ
เยอะไป อืม
มีกระบวนการ lobbyist อะไรต่างๆได้บางคนแบบ เป็นที่ปรึกษาเข้ามาแล้วก็พูดเสียงดังหน่อยแล้วก็ gaslighting หน่อยอะไรแบบนี้นะ
คือกลายเป็นกลายเป็นทางฝั่งผู้ประกันตนนี่เสียงเบา
อันนี้ ใช่ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากอิงระบบคือลดจำนวนบอร์ดแล้วก็เพิ่มสัดส่วนให้ให้มันสะท้อนความเป็นธรรมจากเงินสมทบที่แท้จริงคือจะบอกมาบอกไตรภาคีได้ไงในเมื่อรัฐส่งแค่
อืม
สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนนายจ้างส่ง
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนมันมันก็ต้องมีการปรับให้มีความสมดุลตามเงื่อนไขตัวนี้นะครับ ครับผม
อืม
ก็ผมไปเร็วๆนะอาจารย์เสนอว่ามีประธานมีเลขามีมาโดยตำแหน่งสามจากแรงงานพมแล้วก็คลังแล้วก็นายจ้างสี่ลูกจ้างสี่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แทนที่อยู่แค่สองปีอยู่ไปสี่ปีเลย
ผมว่าเท่าเท่านี้เพียงพอต่อการดำเนินการ
อืม
ใช่ครับผมต้องบอกว่าอยู่มาสองปีเนี่ยสิ่งที่เราสามารถผลักดันและก็ทันใช้ในสมัยของเราเนี่ยคือต้องเป็นสิ่งที่เสนอในในสามเดือนแรกเนาะเพราะว่ากระบวนการการแก้ไขเพิ่มสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนานนานมากครับเจ็ดเดือนแปด
ช้ามาก
โอ
เดือน้ปาเข้าไปบางอย่างอนุมัติปีหกเจ็ดได้ใช้ปีหกเก้าอันนี้คือของจริงเลยเรื่องค่าเดินทางพบ
ครับ
อืม
แพทย์ของผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ
ครับ
อืม
สิงหาหกเจ็ดได้ใช้มกราหกเก้าอันนี้เป็นเป็นภาพภาพสะท้อนความล่าช้าเพราะฉะนั้นด้านหนึ่งคือเราเสนอเรื่องการออกนอกระบบราชการนะครับเป็นองค์กรจัดการองค์กรองค์กรจัดการรูปแบบใหม่พร้อมกับเรื่องการขยายอายุบอร์ดแล้วก็บอร์ดเนี่ยเป็นคนที่สรรหา
อืม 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 อืม
ซี อี โอ เหมือนบอร์ดแบงก์ชาติ
อืมอืมอืม
คัด ผู้ว่าแบงก์ชาติอันนี้เลขาธิการเนี่ยผมอยู่มาสองปีเวียนกันมา สามสี่ คนละแต่ละคนก็มาจากกรมนู้นกรมนี้ไม่ได้มีความชำนาญในต่างๆเวียนกันมาขึ้นสี่เพื่อที่ว่าจะเกษียณเพื่อเพื่อที่ว่าจะจะไปรับตำแหน่งต่างๆเพิ่มเติมอันนี้คือปัญหาของการอยู่ในระบบราชการด้วยครับ
อืมอืม
จริงๆคนเสียงดังที่สุดในสำนักงานประกันสังคมไม่นับเลขาเนี่ย คือใครคือรัฐมนตรีแรงงานเหรอ
<laughs>
คือปลัดกระทรวงแรงงานครับปลัดกระทรวงแรงงานคือประธานบอร์ดประธาน
อ๋อปลัด
ครับ
บอร์ดโดยตำแหน่ง
ประธานบอร์ดก็คือปลัด
แล้วก็ ใช่ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานบอร์ดโดยตำแหน่งและก็เป็นผู้บังคับบัญชาของเลขาธิการอีกคือมีคน
อืม
ครับ
ที่ใหญ่กว่า
อ๋อ
ซี อี โอ และปลัดกระทรวงแรงงานก็ทำงาน under รัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ไปทำงาน
อืม
under นายกทำอะไรคือก็แปลว่าเลขาธิการซึ่งเหมือนจะเป็น
อืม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 
ซี อี โอ เนี่ยกลับเป็นคนที่ ถ้าพูดแล้วอยู่ในห้องประชุมเนี่ยตัวก็ทำอะไรไม่ได้เป็นข้าราชการทำงานธุรการซึ่งมันผิดหลักของ
อืม
กองทุนขนาดใหญ่ สองจุดแปด ล้านล้านบาทนี่คือสิ่งที่ผมอยากย้ำ
แล้วแล้วอย่างอาจารย์ว่าบางทีเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องประกันสังคมแล้วเพราะมันมาจากกระทรวงแรงงานหน่วยอื่นใช่ไหมอืม
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นหน่วยหนึ่งในกระทรวงแรงงานครับ
ใช่ครับ
อืมอืม
คืองานงานประกันสังคมเนี่ยมันมีทั้งงานบริหารสำนักงานแล้วก็มีงานสิทธิประโยชน์แล้วก็เรื่อง
อืม
ครับ
ใหญ่คือเรื่องการการการลงทุนนะครับการลงทุนแค่เทรดหุ้นไทยก็สามแสนล้านนะยังไม่นับรวมเรื่องของตลาดอนุพันธ์อะไรต่างๆอีก
อืม อืม อืม
แล้วก็งบประมาณด้านไอทีของประกันสังคมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเยอะสุดในในประเทศไหมก็คือปีละ
ฮะ
หนึ่งพัน ล้านบาทงบประมาณด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมันต้องการ
อืม อืม
ซี อี โอ ที่มีความเข้าใจเรื่องนี้แต่ว่าเป็นข้าราชการเวียนมาบางคนเนี่ยเข้ามาจะเกษียณแล้วอีกอ่าอีกหกเดือนนี้เข้ามาเป็นเลขาธิการแล้ว
อืม
ก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาอยู่ศูนย์ทุพพลภาพอยู่อะไรต่างๆหมุนเวียนไปไม่ใช่
อืม
อืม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 
ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าการที่จะเป็น ซี อี โอ องค์กรลักษณะแบบนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์มีความชำนาญในการยึดโยงกับผู้ประกันตนไม่ใช่ยึดโยงกับตัวระบบราชการครับผม
อืมแต่ไอ้โมเดลที่พี่ที่อาจารย์เสนอเนี่ยนะว่าต่อไปประธานต้องสรรหาโดยบอร์ดเลขาสรรหาโดยบอร์ดเนี่ยมันก็คือการเอาออกจากระบบราชการไกลๆอยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับเป็นการเอาออกจากระบบราชการซึ่งถ้าจะให้ผมผมสรุปเนี่ยมันก็จะเป็นลูกผสมระหว่างแบงก์ชาติไทย พี บี เอส แล้วก็โครงสร้าง ไตรภาคีแบบประกันสังคมที่มีอยู่คือเป็นลูกผสมเนาะถ้าถามว่าจะไปเทียบ
อืม
อืมอืม
กับอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ยังยังไม่มี
อ่าอ่า คือคือ
ยังไม่มีองค์กรที่มีลักษณะแบบนี้
ความหมายผมคือไม่ได้หลุดออกจากระบบเอ่อไม่ได้หลุดออกจากกระทรวงแรงงานแต่ว่า มันมันมันเป็นติ่งที่มีอิสระมากขึ้นภายใต้โครงสร้างที่อาจารย์เสนอ
อ่าคือ คือก็ จะอยู่ภายใต้การกำกับของรัฐคือมีพรบที่ทำให้รัฐสามารถเข้ามากำกับได้แต่ว่าจะไม่ได้เป็นหน่วยงานที่อยู่
อืม
under กระทรวงแรงงานซึ่งผมก็เทียบง่ายๆว่าก็เหมือนกบข นะครับเหมือนแบงก์ชาติ
อืม
แบงก์ชาติเนี่ยก็ทำงานใกล้ชิดกับกระทรวงการคลังเนาะแต่ว่ารัฐมนตรีคลังเนี่ยจะมาจะมา dictate จะมาสั่งผู้ว่า
แทรกแซงไม่ได้อ่า
อืม
ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่ได้ทั้งในหลักธรรมาภิบาลและในหลักในทางกฎหมาย
อ่า อืมอืมอืม
ครับผม
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม แล้วแล้วมันต้องไปแก้กฎหมายไหม
ต้องไปแก้พรบประกันสังคม
ใช่ ผมผมย้ำเลยว่าอันนี้เกินอำนาจบอร์ดผมจึงพยายามสื่อสารกับทุกพรรคการเมืองที่กำลังหาเสียงการเลือกตั้ง
ครับ
เรื่องนี้ไม่มีเฉดสีอุดมการณ์เป็นเรื่องของผู้ประกันตน
ครับ
ครึ่งหนึ่งของคนในวัยทำงานเลยให้เป็นฉันทามตินะครับในการที่เอาออกนอกระบบราชการทำให้มีความเป็นอิสระมากขึ้นนะครับแล้วก็ยึดโยงกับผู้ประกันตนอันนี้แหละเพื่อให้เป็นหลังพิงสุดท้ายของประชาชนอย่างแท้จริง
อ่า อ่า อืม
อืม
ซึ่งซึ่งความหมายคือต้องไปแก้พรบใช่ไหม
ต้องร่าง
ต้องแก้พรบต้องการทั้งนายกรั้ฐมนตรีรัฐ
โอ หนังหนังหนังม้วนยาวนะอาจารย์
ไม่แน่ครับไม่แน่เลยเพราะว่าในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาสิ่งที่ผมเห็นคือ
อืม
อ่าอ่ามันมีกระแสอ่า
หลายพรรคการเมือง รับเป็นฉันทามติเห็นต่างเรื่องอื่นแต่ว่าเรื่องนี้เห็นพ้องกันเพราะฉะนั้นสสเกินสองร้อยห้าสิบคน
ครับ
สามารถที่จะเสนอเรื่องนี้ได้เรื่องนี้ไม่ต้องอาศัยสวไม่ได้เป็นการแก้รัฐธรรมนูญแค่พรบธรรมดาธรรมดาเนี่ยต้องการสสที่มีฉันทามติทุกเขตเลือกตั้งของ
อืม ครับ
อืม
ท่านมีผู้ประกันตนอยู่แล้ว
อืม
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 นะครับเรื่องนี้สามารถหาเสียงเป็นแคมเปญอะไรต่างๆได้
ครับอืม
อืมทีนี้ทีนี้เอาละก็พยายามไปผลักดันเรื่องแก้ไอ้โครงสร้างแต่อีกส่วนหนึ่งที่คนอันนี้ความเห็นผมส่วนตัวคือเราโฟกัสว่ามันมีปัญหาว่าโอเคไอ้เรื่องงบบริหารที่มันเลอะเลอะเทอะเทอะไปจ่ายอีลุ่ยเฉยแฉกอย่างอาจารย์ว่าบินไปนอกไปอบรมสัมมนาไปซื้อ
อืม
ไปทำอะไรนะโรงอาหารไปซื้อตึกไปอะไรเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าประเด็นเรื่องบริหารเนี่ยผมว่ามันมันแก้ในแง่ของความโปร่งใสเนี่ยมันน่าจะได้แต่ในส่วนของที่คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะตอนนี้ก็คือไอ้เม็ดเงินที่เอาไปลงทุนเนี่ย
ครับ
เออ
ไอ้บอร์ดลงทุนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยใครเป็นผู้มีอำนาจ
อืม
ครับ ผมผมต้องเรียนว่าผมนั่งเป็นบอร์ดอยู่เกือบสองปีอำนาจของบอร์ดที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ยก็เป็นภาพที่ใหญ่มากๆที่เราเรียกกันว่าเป็น
ฮะ
กรอบการบริหารการลงทุนก็คือลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ในประเทศกี่
อืมอืมอืม
อืม
เปอร์เซ็นต์ก็คือแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ดูไม่ได้ดูไส้ในคือถ้าเทียบแล้วคือดูยุ้งฉางน่ะดูทั้งยุ้งฉางของข้าวว่ามันเป็นยังไง
มันเหมือนดูภาพรวมอ่า
อืม
เป็นดูภาพรวมนะครับกรอบว่าคุณเอาไปลงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ขณะเดียวกันก็จะมีอนุกรรมการบริหารการลงทุนอนุกรรมการบริหารการลงทุนก็คือกลั่นกรองแนวทางพวกนี้ให้บอร์ดแต่ว่าคนที่จะเลือกไปตัดสินใจลงทุนใน
อ่าอ่า อ่า
asset ตัวไหนเนี่ย เป็นข้าราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเอ่อเป็น
ข้าราชการไม่ได้ไม่ได้มีแบบบลจที่ปรึกษาการลงทุนมามาเป็นไอซีไม่มี
เออ อืม
ไม่ไม่มีครับเป็นข้าราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคนที่นั่งเทรดหุ้น
แล้วเข้ามาจากไหน
เออเป็นข้าราชการกระทรวงแรงงานอย่างเดียวเหรอฮะหรือว่า
ใช่ครับ
เอ่อหลายหน่วยงานรวมกัน
ก็เป็น ก็เป็นข้าราชการแล้วก็พนักงานที่สังกัดประกันสังคมก็จะมีส่วนงานที่เรียกว่ากองบริหารการลงทุนเป็นนักลงทุนนักลงทุนระดับหนึ่งนักลงทุนระดับสองอะไรต่างๆ
อ๋อ อ๋อ
ที่จ้างไว้ตัวนี้นะครับ
แล้วเขาเป็น expert ไหมอาจารย์เขาเขารับมาเฉพาะเลยไหม
<laughs>
คือถ้าเทียบกับกบขเนี่ยอันนี้ผมพอ
อันนี้
เออเออ
รู้เรื่องอยู่บ้างก็กบขเขาเขาโอ้เขาก็มีรายได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะคือเขาต้องเอา expert มาเพราะไม่งั้นเขาก็ไปภาคเอกชนใครใครเขาจะมาบริหาร
เออ เออเขาเขาไม่วิ่งมานี่หรอกอืม
ก็อันนี้ผมต้องเรียนตามตรงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบุคลากรการลงทุนในประกันสังคมไม่ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่แต่ปัญหาก็คือ
อืม
เนื่องจากว่ามันอยู่ภายใต้โครงสร้างระบบราชการเนี่ย ผม
อืม
ผมเรียนท่านผู้ดำเนินรายการ
ครับ
ทั้งทั้งสองท่านนะครับ สมมติว่าคุณเป็นข้าราชการ สี่เจ็ดสี่แปด อยู่เนี่ย หรือว่าเป็นนักนักลงทุนที่ถูกจ้างมาแล้ววันดีคืนดีมีโพสต์อิทมาอันหนึ่ง คุณจะตัดสินใจยังไงกับการลงทุนที่มันเกิดขึ้น
อืม
ความไม่เป็นอิสระตัวนี้นะครับแล้วมันไม่ได้มีการเปิดเผยโปร่งใสครับผมต้องย้ำอีกอย่างหนึ่งเรื่องเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเนี่ย คือกบขเนี่ยก็ไม่ได้ดีเนาะแต่การที่มันไม่แย่มากเพราะว่าผู้บริหารของมันน่ะมันมี
อืม
sense of belong คือถ้า
อืม
ถ้ากองทุนนี้ห่วยบำนาญคุณก็หายเนาะแต่ว่า
อืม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 มันเงินเขาเองมันเงินเขาเองอ่า
คนใน คนคนในประกันสัง เงินเงินเขาเองคือถ้ามันห่วยมันทุเรศมันคอร์รัปชันมากเนี่ยเออเงินเขาก็หายแต่ประกันสังคมคนมาบริหาร
แต่นี่ แต่นี่มันเงินคนอื่น
ใช่มันเขาเขาเป็นข้าราชการอ่ะใช่ไหมเขาเขาเป็นข้าราชการแล้วเขาไม่ได้ใช้ประกันสังคมเขาไม่ต้องใช้โรงพยาบาลประกันสังคมไม่
<laughs>
อืมอืมอืม
ต้องคอย
ครับ
เอ่อไม่ต้องคอยคิวเอ่อยาวเหยียดไม่เอ่อไม่ต้องลุ้นว่าบำนาญจะได้กี่พันหรือกี่ร้อยอะไรแบบนี้มันมันเลยทำให้ไม่มีความ
อืมอืม จะจะได้ค่าตกงานเมื่อไหร่ก็เรื่องมึงช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ ใช่เพราะว่าผมบอกว่า mindset ของคนที่ทำประกันสังคม อ่าอย่างดีคือเขาคิดว่าเขากำลังทำบุญอยู่เนาะเอ่อทำเพื่อผู้ตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆแต่ว่ามันก็ต่าง
อ่าเหมือนเหมือนที่เขาเหมือนที่เขามาแชทเชิดบอกว่าบุญหัวแล้วทำได้ตั้งแปดหมื่น
อืม
ล้านอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เออใช่ไหม
อืม
อันเอ่ออันนั้นอันนั้นนะครับอันนั้นก็คือเป็นเป็นความคิดอะไรแบบนี้เพราะเขาไม่ได้ใช้ครับแต่ว่ากบขมันไอ้คนบริหารนะเขาเขาใช้ไงเออ
อาจารย์
อ่าเขา
คือถ้า
ครับ
มีส่วนได้เสียว่าง่ายๆอ่า
มันห่วย มีมีส่วนได้เสียแต่ว่าพอเป็นแบบนี้มันก็โอเคถ้ามีความไม่โปร่งใสหรือว่าไปลงหุ้นอะไรต่างๆกระบวนการการ
อืม
cut loss exit plan อะไรต่างๆก็ไม่มีนะครับไอ้ไอ้ที่
อืม
report กันมาเนี่ยมันเป็น report unrealized profit หรือว่ากำไรที่ยังไม่รับรู้คือไอ้กำไรที่โชว์เขียวในพอร์ตนะแต่ว่า
อืมอืม อืม
เราเคยเห็นเพื่อนที่ชอบโม้ว่าลงทุนเก่งๆไหม แต่เขาบอกว่าไม่ขายเท่ากับไม่ขาดทุนน่ะเออ
อืมอืม อืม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 
แต่ว่าจะจะโชว์แต่อันที่เขียวๆแต่ว่าไอ้อันที่
โชว์อันที่ตัวเองกำไรอ่าขาดทุนไม่พูดถึง
อ่า ใช่แต่ขาดทุนบอกว่าฉันยังไม่ขายก็ก็ยังถือว่าไม่ขาดทุนมันก็เกิดอะไร
<laughs>
คือ
แบบนี้ขึ้น
คือมันกรณีตัวอย่างอย่างอาจารย์ว่านะไอ้กรณีทียูโดมก็ดีไอ้ที่
อืม
อืม
ไปซื้อสตาร์คไอ้ที่ไปล่าสุดนี่ไป อี อง อี เอ กันเนี่ยนะ ก็คือมันไม่มี
ครับ
exit strategy เนาะ
อืม
คือไอ้ทียูเนี่ยไม่น่าเชื่อนะถือมา ยี่สิบ ปีแล้ว
เออเป็นไปได้ไง
แต่ไม่แต่ไม่ exit ออกไปทั้งที่รู้ว่าเจ๊งเห็นเห็น
อืม
อืม
ใช่ไหมอาจารย์เขาก็บอกว่าผมลองถามบางคนเขาบอกว่าใครจะกล้า
ครับ ครับ
exit วะเมื่อไหร่ exit ปุ๊บก็ซวยดิว่าเราทำขาดทุน
ครับ
อืม
ใช่ไหมอาจารย์
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในเรื่อง ที ยู โดมเนี่ยมันเป็น เอ่อมันมันเป็น ไม่ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคือเหมือนกับไปซื้อสัญญาเช่า
อืม มันมันมันเป็นรีโซอ่า
เอ่อ ใช่เป็นเป็นซื้อสัญญาเช่าเพราะฉะนั้นเอ่อซากตึกซาก ห้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ไม่ได้เนาะพอหมดสัญญาไปก็
อืมอืม
ก็ก็หมด
ครับ
คล้ายๆ คล้ายๆเอ่อเคสเออร์บาน่าหลังสวนก็คือไปซื้อในกิจการที่มีสัญญาในการเช่าเช่าที่แล้วพอวันหนึ่งเขาหมดสัญญาหรือเขาถูกยกเลิกสัญญาก็มูลค่าก็กลายเป็นศูนย์เลยเพราะว่าไม่ไม่มีสัญญาเช่าในมืออีกต่อไป
อืม อืม อืม
ครับผม
อืม แล้วแล้วแล้วผมไปดูในพอร์ตโอ้โหผมไปเปิดดูเนี่ยไม่น่าเชื่อนะลงทุนแบบมหาศาลมากนะ
อืม
ซื้อเอาเฉพาะหุ้นเนี่ยไม่รู้กี่ตัวเลยนะซึ่งผมบอกโอ้โหมันซื้อหุ้นเยอะขนาดนี้เลยวะ
ใช่จริงๆกองทุนบำนาญเนี่ยไม่ไม่ควรที่จะมานั่งเทรดหุ้นรายวันผมผมผมต้องเรียนนะครับ
ซึ่ง
ถ้าคุณมีเงินเย็นอยู่ สองจุดแปด ล้านล้านอ่ะคุณไปซื้อพันธบัตรซื้อบอนด์ซื้อตราสารห่นี้หรือไม่ก็
ใช ใช่
โครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยคือ
อืม
ไม่ต้องมานั่งเทรดหุ้นคุณเทรดหุ้นอยู่แบบนี้เพื่ออะไรล่ะเพื่อกระดาษโพสต์อิทที่วันหนึ่งอาจจะเวียนเข้ามาหรือว่า มีความสัมพันธ์กับบลบางอย่างหรือเปล่าแบบนี้นะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นที่ก็อาจจะต้องย้ำให้ประชาชนช่วยจับตา
จริงก็ ไปไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลได้สามเปอร์เซ็นต์ก็นิ่มๆแล้วนะ
ใช่ครับหรือพันธบัตรของต่างประเทศที่ประเทศกลุ่มประเทศที่มีความน่าเชื่อถือตราสารหนี้
อืมอืม
ของประเทศที่มีมีความน่าเชื่อถือเนี่ยผมคิดว่ากองทุนบำนาญที่
อืม
ต้องดูแลลักษณะระยะยาวแบบเนี้ยมันไม่ควรที่จะต้องมานั่งเทรดหุ้นรายวันกันแบบนี้อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต
อืมอืมอืม
ผมคิดว่ามีปัญหา
อืม
อืม
นี่ผมผมดูล่าสุดนะอาจารย์เอ่อที่เปิด paper ดูเนี่ย ถือหุ้นอยู่สี่สิบเก้าบริษัท
อืมใช่
ครับ
นะฮะ
ใช่ก็
เอ๊ะททีนี้ทีนี้ไอ้ส่วนตรงเนี้ยนะครับมันจะมันจะมีการปฏิรูปมีการปรับปรุงหรือว่ามีอะไรยังไงเพื่อจะให้มันโปร่งใสนะฮะกว่าที่เป็นอยู่เนี่ยอาจารย์ในมุมของอาจารย์อะ
คือสิ่งที่พวกผมทำได้ในฐานะบอร์ดเนี่ย คือเราทำได้คือร่างการบริหารความเสี่ยงเนาะคือป้องกันอย่างเช่นเคสกายนายเนี่ยก็คือเราพยายามที่จะถอดบทเรียนแล้วก็มีกลไกการบริหารความเสี่ยงเพื่อเพื่อ
อืม
ครับ
ป้องกันไม่ให้มันเกิดเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ทีนี้ถ้าจะไปไกลกว่านี้ความเป็นอิสระโปร่งใสเนี่ยผมมองว่าก็ ผมมองว่าก็ก็จำเป็นที่จะต้องพูดถึงการออกนอกระบบราชการนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญเหมือนกัน ครับผม
อืม อืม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 
โอเค ได้ ครับ
ครับนะต้องต้องออกนอกระบบอย่างเดียวจะปรับปรุงระหว่างนี้มันอาจจะอย่างที่อย่างที่คุยกันเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยมันมีกระบวนการอยู่พอสมควรไอ้ระหว่างนี้มันควรจะ
ครับ
มันควรจะเดินควรจะอะไรยังไงกันได้บ้างไหมครับอาจารย์
ผมว่าระยะระยะสั้นที่สุดนะครับผมก็ยังท่านผู้ดำเนินรายการท่านผู้ชมเลยคือว่า แปดกุมภาพันธ์นี้เป็นครั้งครั้งสำคัญเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการกำหนดรัฐมนตรีแรงงานกำหนดนายกรัฐมนตรี
อืม
ถ้าประชาชนอยากทำอะไรแปดกุมภาพันธ์นี้ทำได้คือการเลือกพรรคการเมืองที่มีเจตจำนงการปฏิรูปประกันสังคมนะครับ
ครับ อืม
ลำพังอำนาจบอร์ดผมทำได้แค่นี้จริงๆแต่อำนาจของ
แต่มันแต่
อืม
รัฐมนตรีและอำนาจของนายก
อาจารย์บอกมันฉันทามติทุกพรรคแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมันทุกภาคมันทำมันมันไปแนวนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋ออันนี้คือช่วงช่วง อันนี้ช่วงหาเสียงและระหว่างการโฆษณาครับเราต้องการมากกว่านั้นครับเราต้องการมากกว่านั้น
อ๋อ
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 จริงๆนะครับ
อ่า
อ๋อเออมันต้องมีมันต้องมีโมเดลชัดๆเลยเนาะอืม
ต้องกดดันให้หนักแน่น ครับผม